สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง CARTOON MAN และในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาพูดเรื่องราวประวัติของดองกี้โฮเต้โรซินันเต้หรือโคราซอน ดองกี้โฮเต้โรซินันเต้เกิดวันที่ 15 กรกฎาคม อายุของเขาจนถึงวันที่เขาตาย 26 ปี ส่วนสูงตาม Vivre Card 435 เซนติเมตรนะครับ แต่ว่าใน SBS เล่มที่ 79 เนี่ยอาจารย์โอดะนะครับ ได้เขียนส่วนสูงของโรซินันเต้ไว้ 293 เซนติเมตรนะครับ ผมคิดว่าใน Vivre Card เนี่ยน่าจะเขียนผิดนะครับ เป็น 435 เซนติเมตร สังกัดทหารเรือนะครับ ยศล่าสุดก่อนตายของเขาก็คือนาวาโท เกิดที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมริจัว เป็นผู้ที่ใช้พลังจากผลปีศาจนางงีนางงีผลเงียบสงบนะ เปิดตัวโรซินันเต้ครั้งแรกนะครับจะอยู่ที่ตอน 761 นะ ถ้าตาม Vivre Card นะครับ เราจะเห็นในมังงะตอนที่ 763 นะครับ เหตุการณ์ตอนที่ดองกี้โฮเต้โฮมมิงนะครับ ซึ่งเป็นพ่อของดองกี้โฮเต้โรซินันเต้นะครับ แต่ในคลิปนี้ผมขอเรียกง่ายๆนะครับว่าโคราซอน ซึ่งพ่อแม่ของโคราซอนเนี่ย ได้สละฐานะเผ่ามังกรฟ้านะครับมาเป็นมนุษย์ธรรมดา และได้พาครอบครัวของเขาเนี่ยมาอยู่ในที่ที่ไม่ได้รับการดูแลของรัฐบาลโลกนะครับ ก็ในพื้นที่นั้นเนี่ยคือไม่ได้ขึ้นตรงกับรัฐบาลโลกนะครับ และเมื่อชาวบ้านแถบนั้นเนี่ยเขาได้รู้ว่าครอบครัวนี้คืออดีตเผ่ามังกรฟ้าเท่านั้นแหละครับ ครอบครัวของโคราซอนเนี่ยก็โดนตามล่าทันที ก็ทั้งครอบครัวเนี่ยก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับ สาเหตุนะครับที่ครอบครัวโดนตามล่าต้องหนีหัวซุกหัวซุนเนี่ยก็เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นนะครับเขาเนี่ยเกลียดเผ่ามังกรฟ้า คือจริงๆแล้วในเรื่องวันพีชเนี่ยผมเชื่อว่าแทบทุกเผ่าเลยนะแทบทุกเผ่าเนี่ยไม่มีใครชอบเผ่ามังกรฟ้า แต่ก็จะมีแต่รัฐบาลโลกนี่แหละครับที่อยู่ข้างเผ่ามังกรฟ้านะครับทำให้ไม่ว่าเผ่าไหนๆนะครับก็ไม่สามารถทำอะไรเผ่ามังกรฟ้าได้ เพราะว่ามีรัฐบาลโลกคอยดูแลคอยหนุนหลังอยู่ตัดกลับมานะครับที่ครอบครัวดองกี้โฮเต้หลังจากที่ครอบครัวต้องหนีหัวซุกหัวซุนนะครับโคราซอนแล้วก็พี่ชายเขานะครับก็คือดองกี้โฮเต้โดฟามิงโกเนี่ยก็ได้หาของกินตามถังขยะ เพราะว่าบ้านเนี่ยก็โดนเผานะครับแล้วก็ตกระกำลำบากนะครับก็ต้องไปหาของกินตามถังขยะเพื่อมาประทังชีวิตนะครับเขาก็ได้เอาอาหารที่เก็บมาจากถังขยะเนี่ยเอาไปให้แม่กิน แล้วแม่โคราซอนเนี่ยก็ล้มป่วย สุดท้ายแม่โคราซอนก็ได้ตายไปนะครับในจังหวะที่ตายเนี่ยก็ตายต่อหน้าโคราซอนเลยนะสามพ่อลูกก็ใช้ชีวิตด้วยการหนีหัวซุกหัวซุนนะครับสุดท้ายก็โดนชาวบ้านจับตัว แล้วก็ไปเผานะครับ แต่3คนนั้นเนี่ยก็ได้รอดมาได้นะ และโดฟามิงโกพี่ชายของเขาเนี่ยก็ได้ปลิดชีวิตพ่อเขาต่อหน้าต่อตาเลย คือโคราซอนเนี่ยเขาจะเห็นทั้งแม่ตายต่อหน้า แล้วก็พ่อตายต่อหน้าด้วยฝีมือของพี่ชายตัวเองนะครับเขาก็เป็นอีกคนนึงอ่ะที่มีชีวิตที่น่าสงสารมากๆในวัยเด็กนะครับแล้วเขาก็ได้มาเจอกับทหารเรืออย่างเซนโงคุนะครับซึ่งเซนโงคุตอนนั้นเนี่ยก็รับโคราซอนมาชุบเลี้ยงนะครับแล้วก็เรื่องราวของโคราซอนในวัยเด็กก็จะมีเพียงเท่านี้ต่อมาอีก14ปีนะครับโคราซอนเนี่ยเขาได้ปรากฏตัวอีกครั้งนะครับเขาได้อยู่ในกลุ่มดองกี้โฮเต้ Family แล้วนะครับในฐานะตำแหน่งของเขาในตอนนั้นคือตำแหน่งโคราซอน หลังจากที่โคราซอนคนเก่านะครับไปทำภารกิจลับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าโคราซอนคนเก่าเนี่ยไปทำภารกิจลับอะไรโคราซอนเนี่ยเปิดตัวมากับบุคลิกที่ไม่ชอบเด็กน้อยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ซุ่มซ่ามนะครับเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะมีการลื่นล้มนะครับเวลาจุดบุหรี่เนี่ยบุหรี่ก็เผาเสื้อตัวเองเจอเด็กน้อยแกล้งบ้างและก็ต่อมาก็จะมีเด็ก10ขวบคนหนึ่งนะครับมาขอเข้ากลุ่ม Family นะครับเด็กคนนั้นก็คือทาฟาก้ารอและตอนนั้นเนี่ยรอเนี่ยได้ป่วยนะครับเป็นโรคตะกั่วอัมพันธ์เป้าหมายที่รอต้องการเข้ามาอยู่ในกลุ่ม Family เนี่ยก็คือต้องการฆ่าคนแล้วก็ทำลายล้างทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่ารอเองเนี่ยก็มีชีวิตอยู่ได้อีกแค่3ปีเท่านั้นนะครับเขามีความเครียดแค้นนะครับต่อรัฐบาลโคราซอนเองเนี่ยก็ได้ถูกรอนะครับใช้มีดแทงเข้าไปด้วยความที่เขาแค้นโคราซอนนะครับที่จับเขาโยนไปในกองเศษเหล็กแต่โคราซอนเองก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับโดฟามิงโกนะครับเพราะว่าถ้าบอกเนี่ยยังไงเนี่ยรอโดนฆ่าแน่นอนเพราะโดฟามิงโกเนี่ยเขาก็ไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาทำร้ายน้องชายตัวเองเหมือนกัน โคราซอนนะครับก็ใช้ชีวิตใน Family ในฐานะโจรสลัดอย่างเต็มตัวนะครับเราก็จะเห็นฉากว่ามีการไปปล้นบ้างหรือว่ามีการต่อสู้กับทหารเรือบ้างนะครับ จนเวลาล่วงเลยผ่านไปถึง2ปี ตอนนั้นเนี่ยโคราซอนเนี่ยเขาได้รู้ว่ารอเนี่ยมีอักษรดีอยู่ในชื่อนะครับ เขาก็ได้พูดคุยกับรอแล้วก็ได้บอกรอว่าอย่าพูดชื่อดีให้โดฟามิงโกฟังโดยเด็ดขาดนะครับรอเองเนี่ยตอนนั้นก็ถึงกับอึ้งเลยนะเพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับโคราซอนเองเนี่ยเขาก็แสดงตัวว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่ได้ นะครับแต่โคราซอนเองนะครับเขาก็ได้พูดกับรอไปนะครับว่าเขาไม่เคยบอกใครว่าเขาสูญเสียความสามารถในการพูดนะครับแต่คนอื่นน่ะคิดกันไปเอง และเขาเองนะครับก็ได้เปิดเผยกับรออีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นผู้ที่มีพลังจากผลปีศาจนางินางิก็คือผลความเงียบ และรอเองนะครับก็ได้ถามโคราซอนนะครับไปอีกว่าและที่แกทำตัวซุ่มซ่ามเนี่ยมันเป็นการแสดงใช่ไหมนะครับ โคราซอนเองนะครับก็ได้ตอบว่าใช่แล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับเขาโกหกเพราะว่าความซุ่มซ่ามเนี่ยมันเป็นนิสัยของเขาอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องเดียวที่โคราซอนเนี่ยไม่ได้ปิดบังนะครับแต่นอกนั้นเนี่ยคือเป็นการแสดงหมดเลยแต่ตอนนี้ที่โคราซอนพูดกับรอนะครับคือเขายังไม่แสดงตัวนะครับว่าเขาเป็นทหารเรือทีนี้รอนะครับก็รู้แล้วนะครับว่าโคราซอนเนี่ยปิดบังเรื่องราวต่างๆหลายเรื่องเลยนะครับและกำลังที่จะไปบอกโดฟามิงโกนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยรอก็ไม่ได้บอกนะครับเพราะรอเองเนี่ยก็ถือว่า หายกันและกันกับเรื่องที่ลอเนี่ยไปแทงโคราซอนแล้วโคราซอนเนี่ยไม่ได้บอกโดฟามิงโกเวลาต่อมาโคราซอนนะครับก็ได้ลักพาตัวลอนะครับไปรักษาโรคตะกั่วอัมพันธ์ในเมืองต่างๆแต่ก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนนะครับรับสักโรงพยาบาลนะครับจนเวลาผ่านไป6 เดือนนะครับเขาก็ได้ข่าวจากโดฟามิงโกว่าจะมีการซื้อขายผลโอเปโอเปนะครับระหว่างทหารเรือกับโจรสลัดโคราซอนเองนะครับก็ได้วางแผนที่จะไปขโมยผลโอเปโอเปมาให้ลอกินนะเพราะว่าเขาเชื่อว่าผลเนี่ยจะสามารถทำให้ลอเนี่ยหายจากโรคตะกั่วอัมพันธ์ได้นะครับโคราซอนเนี่ยเขาได้รู้ว่าลอเนี่ยเป็นลูกของหมอแล้วก็ลอเองเนี่ยก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้ทางการแพทย์มาจากพ่อด้วยและแล้วการชิงผลโอเปโอเปก็ได้เริ่มขึ้นนะครับโคราซอนก็ไปชิงผลโอเปโอเปมาได้แบบไม่มีปัญหาอะไรนะช่วงแรกเพราะว่าด้วยความสามารถของเขาในเรื่องการต่อสู้แล้วก็บวกกับความสามารถของผลปีศาจก็ทำให้เขาได้ชิงผลปีศาจมาได้อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าด้วยนิสัยความซุ่มซ่ามของเจ้าตัวที่แก้ไม่หายทำให้โคราซอนเองเนี่ยก็โดนยิงไปหลายนัดเหมือนกันแต่ก็ไม่ถึงกับตายนะครับก็ได้รับบาดเจ็บไปพอสมควรแล้วลอเนี่ยก็ได้กินผลโอเปโอเปไปต่อมานะครับโคราซอนก็ได้ให้ลอเอาจดหมายที่จะเปิดโปงเรื่องราวของ Family เนี่ยไปให้ทหารเรือที่อยู่ในเกาะนี้นะลอเองนะครับก็ไปให้ทหารเรือนะแต่ทหารเรือคนนั้นดันเป็นเวอร์โก้เวอร์โก้นั้นก็เป็นโคราซอนคนก่อนลอเองนะครับก็ด้วยความที่เป็นห่วงโคราซอนเขาก็ได้บอกเวอร์โก้นะครับให้มาช่วยโคราซอนที่กำลังบาดเจ็บหน่อยซึ่งลอเองตอนนั้นเนี่ยไม่รู้นะว่าเวอร์โก้เป็นคนใน Family ที่เข้ามาแฝงตัวเป็นทหารเรือนะครับเขาก็เลยขอความช่วยเหลือนะครับให้มาช่วยโคราซอนแต่เมื่อ2คนนี้นะครับได้เจอกันนะครับโคราซอนเองเนี่ยก็เผลอเรียกชื่อเวอร์โก้ทำให้เวอร์โก้เนี่ยเห็นความสงสัยนะครับที่โคราซอนเนี่ยพูดได้เวอร์โก้เองนะครับก็ได้แกะจดหมายน้อยนั้นออกมาดูจึงรู้ว่าจริงๆแล้วโคราซอนเนี่ยเป็นคนทรยศเป็นคนของรัฐบาลโลกเป็นทหารเรือนะครับและตอนนี้เองเนี่ยโคราซอนเนี่ยโดนอัดเละเลยนะครับเพราะว่าเวอร์โก้เองเนี่ยเขาก็มีความสามารถในการใช้ฮาคิเกาะได้อย่างแข็งแกร่ง และพอเขาอัด2คนนั้นเสร็จเขาก็ได้โทรรายงานให้กับโดฟามิงโกฟังแต่จังหวะที่เขาโทรรายงานนั้นเนี่ยโคราซอนแล้วก็ลอเนี่ยก็ได้ใช้จังหวะนั้นเนี่ยหลบหนีไปแต่โคราซอนเองเนี่ยที่หนีไปนะครับก็รู้ว่ายังไงเขาหนีไม่พ้นอยู่แล้วเขาก็เลยให้ลอเนี่ยไปอยู่ในหีบสมบัตินะครับเพราะว่าโคราซอนเองเนี่ยได้บอกกับลอไว้ว่าโจรสลัดเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ต้องเอาหีบสมบัติกลับไปอยู่แล้วซึ่งตัวโคราซอนนะครับก็ได้เรียกร้องความสนใจแล้วก็โดนจับได้นะครับก็โดนซ้อมไปอีกรอบแล้วเขาก็ได้มาประจันหน้ากับโดฟามิงโกก็ได้บอกว่าเขาเป็นทหารเรือนะครับมี code name อะไร ชื่อนาวาโทโรซินันเต้แห่งศูนย์ใหญ่กองทัพเรือ แล้วก็ได้ยกปืนขึ้นมากะจะยิงโดฟามิงโกแต่โดฟามิงโกเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าโคราซอนเนี่ยไม่กล้าที่จะยิงเขาหรอกเพราะว่าโคราซอนเนี่ยมีนิสัยที่เหมือนพ่อโดฟามิงโกเองนะครับก็ได้ถามหาผลโอเปโอเปกับลอว่าอยู่ที่ไหนแต่โคราซอนก็ได้บอกไปว่าลอเนี่ยเขาเป็นคนที่ได้กินผลโอเปโอเปไปแล้วแล้วก็อยู่ในการดูแลของกองทัพเรือด้วยประจวบเหมาะกับบัฟฟาโลและเบบี้ไฟนะครับเขาได้รับรายงานว่าทหารเรือเนี่ยได้ดูแลเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเด็กผู้ชายคนนั้นเนี่ยในเวลาต่อมาก็คือพลเรือตรีเอ็กเด็กนะครับเพราะว่าใน SBS นะครับอาจารย์โอดะได้เฉลยไว้นะครับว่าเด็กคนนั้นเนี่ยก็คือ X Deck นะครับในปัจจุบันนะครับแล้วทีนี้พอบัฟฟาโลแล้วก็เบบี้ไฟได้รับรายงานจากทหารเรือมาอย่างนี้ก็รายงานต่อโดฟามิงโก ทีนี้พอโดฟามิงโกเนี่ยรู้ว่าลอเนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับโดฟามิงโกเนี่ยเขาก็ได้ยิงปืนปิดชีวิตโคราซอนนะครับแต่ก่อนที่โคราซอนเนี่ยจะตายนะครับเขาได้ใช้แรงเฮือกสุดท้ายนะครับเขาแข็งใจนะครับเพื่อที่จะให้พลังผลปีศาจของเขาเนี่ยยังทำงานอยู่นะครับเพราะว่าถ้าเขาตายพลังผลปีศาจเนี่ยก็จะไม่ทำงานแล้วทุกคนก็จะได้ยินเสียงร้องไห้ของลอนะครับเขาก็เลยแข็งใจไว้และสุดท้ายเขาก็ตายลงไปลอเองนะครับก็ได้รับอิสรภาพตามที่โคราซอนต้องการ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง CARTOON MAN ด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ